ตื่นเช้ามาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหอมดองกันครับ เพราะว่าซื้อต้นหอมมาสองวันแล้วครับ จนใบหอมเริ่มจะเหลืองแล้วเนาะยังไม่ได้ทำเลย ขั้นตอนแรกครับเราก็จะมาปอกต้นหอมนะครับ ลอกใบที่เหลืองออกเนาะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันซื้อมาแล้วทำไมไม่ทำให้มันเสร็จสักทีนะปล่อยจนต้นมันเริ่มเหลืองครับ ถ้าดองตั้งแต่สดๆน่าจะอร่อยกว่านี้ผมคิดว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆปอกต้นหอมไปทีละต้นแบบนี้นะแต่ว่าแสบตามากเลยทุกคนไม่ได้ทำนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ทั้งปอกทั้งร้องไห้นะครับค่อยๆแกะไปทีละต้นแบบนี้ครับลอกใบที่เหลืองที่ไม่สวยทิ้งไปนะครับเอาเฉพาะที่สวยๆเนาะเพราะเราทำกินเองครับคัดเน้นๆไปเลยเนาะตรงปลายใบไม่สวยก็ตัดทิ้งครับว่าแต่ใครมีเทคนิคดีๆในการปอกต้นหอมไม่ให้แสบตาไหมครับแนะนำผมหน่อยนะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหอมดองมันก็ทำยากเหมือนกันเนาะมันยากตรงที่ขั้นตอนการปอกเพราะมันแสบตานะครับกว่าจะปอกเสร็จทุกคนก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับกว่าจะมาเลือกใบไม่สวยออกไปนะครับได้หน้าตาแบบนี้เลยครับทุกคนได้เยอะเหมือนกันนะสองมัดนะครับนี่เลยครับต้นหอมที่ได้นะครับเต็มหม้อเลยครับจากนั้นเราจะนำไปล้างน้ำนะครับล้างในน้ำสะอาดประมาณ สองถึงสาม น้ำครับค่อยๆคัดทีละต้นแบบนี้เลยครับเลือกที่สวยๆนะครับไม่สวยก็ล้างทิ้งไปเลยครับค่อยๆคัดไปทีละต้นสองต้นแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเรามาหั่นท่อนแบบนี้ครับเพื่อจะให้สะดวกในการกินนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบว่าทั้งต้นเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการขยำเกลือนะครับใส่เกลือประมาณสามอุ้งมือนะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวเค็มครับเพราะว่าเราจะไปล้างน้ำเกลือออกอยู่ดีนะครับใส่เกลือไปค่อนข้างเยอะนิดนึง สามถึงสี่ อุ้งมือครับจากนั้นค่อยๆขยำไปแบบนี้นะครับไม่ต้องทำแรงมากเพราะว่าผักมันช้ำง่ายอยู่แล้วครับค่อยๆนวดไปเบาๆนะครับถ้านวดแรงมันจะช้ำเกินไปมันจะเป็นขอหยอขูหยูขาหยาไม่น่ารับประทานนะครับนวดไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไปครับหรือใครมีเทคนิคแนะนำเพิ่มเติมช่วยบอกผมทีนะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงเพื่อความอร่อยเพิ่มมากขึ้นครับสูตรนี้เป็นสูตรที่แม่เคยทำให้ทานนะครับเป็นสูตรที่ต่อมาจากยายนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับแม่บอกว่าถ้าเรารีบเกินไปบางอย่างมันจะทำให้ไม่อร่อยนะครับเพราะว่าการใส่ใจในการทำรสชาติจะออกมาดีนะครับค่อยๆนวดไปจนได้หน้าตาแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะนำไปน้ำล้างเปล่าประมาณ สองถึงสาม น้ำนะครับแล้วก็มาพักให้สะเด็ดน้ำครับที่นำมาน้ำล้างเปล่าเพราะว่าจะเอารสชาติที่เค็มของเกลือที่เราใส่ไปเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวของน้ำผักที่เราขยำออกมาเมื่อสักครู่นะครับในระหว่างที่เราล้างเราก็โยงเส้นสักนิดนึงครับไม่ให้เส้นเขาพันกันนะครับแบบนี้เลยครับใช้กระชอนนะครับรองนิดนึงเพื่อให้น้ำเขาสะเด็ดนะครับได้หน้าตาแบบนี้เลยครับจากนั้นเราจะนำไปซาวเกลือนะครับใส่เกลือประมาณหนึ่งอุ้งมือนิดๆนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวประมาณหนึ่งปั้นเล็กๆนะครับสำหรับการทำผักดองต้องใส่ข้าวด้วยนะครับเพื่อให้มันเปรี้ยวแล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะครับค่อยๆทำการคลุกซาวเกลือกับข้าวเหนียวให้เข้ากันถ้าใครยังไม่ชำนาญนะครับกลัวมันเค็มเกินไปเนาะก็ค่อยๆเติมเกลือนะครับถ้าเค็มเกินไปมันก็จะทำให้ผักดองไม่เปรี้ยวนะครับแต่ว่าถ้าไม่พอเกลือก็จะทำให้ผักดองเน่าครับค่อยๆคลุกไปจนข้าวเหนียวนะครับแตกออกจากกันนะครับแล้วก็ให้เกลือละลายนะครับถ้าเป็นเมนูอื่นที่ใช้ข้าวเหนียวนะครับอาจจะแช่น้ำสักนิดนึงนะครับให้เขากระจายนะครับแต่ว่าในผักดองนะครับเขามีน้ำอยู่แล้วข้าวเหนียวมันจะกระจายออกจากกันเองครับค่อยๆคลุกให้เข้ากันนะครับขั้นตอนนี้จะไม่ทำการขยำนะครับจะแค่ส ซาวๆพอให้เกลือกับข้าวนะครับกับผักเข้ากันแค่นั้นเองนะครับเราก็คลุกเข้าไปกะว่าเกลือข้าวนะครับแล้วก็ผักเข้ากันดีแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คืออะไรครับก็คือการทดลองชิมรสชาตินั่นเองครับว่าผักดองของเรานะครับรสชาติเค็มพอหรือยังนะครับว่าการทำผักดองจะให้ออกไปทางรสเค็มสักนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเค็มเกินไปครับเพราะว่าถ้าผักดองไม่พอเกลือมันจะทำให้เขาเน่าและไม่เป็นผักดองครับแบบที่ผมทำอยู่ไม่น่าจะเรียกชิมนะครับกะว่าจะกินเอาอิ่มเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินต้นหอมมากเลยครับตอนสุดท้ายครับให้เราทำการเติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมผักนะครับถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับใครที่มีน้ำแช่ข้าวเหนียวนะครับหรือว่าน้ำซาวข้าวนะครับเอามาใส่แทนน้ำเปล่าอันนั้นจะทำให้นัวแล้วก็ทำให้ผักดองเป็นเร็วครับอร่อยกว่าใส่น้ำเปล่านะครับแต่วันนี้ผมไม่มีครับนี่ครับขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็พร้อมทานเรียบร้อยเลยนะครับลองไปทำดูนะบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากเป็นสูตรที่แม่ได้มาจากยายอีกทีนะครับเป็นสูตรของแบบภาคอีสานของเราครับลืมบอกไปเก็บในภาชนะปิดให้มิดชิดนะครับกันฝุ่นหรือแมลงตกลงไปครับ